ค่ะ มาดูวิธีก่อนเพิ่มลายนะคะ ทั้งรอบในแบบนะคะ ทั้งรอบเลยได้สับปะรดสิบลูกนะคะ ทีนี้หลักของการเพิ่มลายนะคะ ก็ให้เพิ่ม แนะนำให้เพิ่มเป็นเลขคู่ที่หารสองลงตัวนะคะ คือ สอง สี่ หก แปด นะคะ ไม่เป็นเลขคี่นะคะ ต้องเป็นเลขที่หารสองลงตัว ไม่งั้นงานเขาจะเบี้ยวนะคะ แล้วก็หลักของลายสับปะรด ที่เพิ่มเนี่ยควรจะเพิ่มแพทเทิร์นของสับปะรดจะมีอยู่สองช่วงก็คือช่วงที่เป็นสับปะรดกับช่วงที่เป็นตัวกั้นลายนะคะ เราจะมาเพิ่มลูกสับปะรดตรงช่วงจังหวะที่เป็นตัวกั้นลายค่ะ ถ้าเป็นช่วงที่เป็น ลูกสับปะรดเขาจะเพิ่มยากนะคะนะคะ เราจะมาเพิ่มในช่วงจังหวะที่เป็นตัวกั้นลายค่ะนะคะ มาดูในแบบในแบบเพิ่มทั้งหมด หกจุดค่ะ จุดที่ mark ด้านหน้าเนี่ยค่ะ จุดนี้ จุดที่หนึ่งนะคะ mark ไว้ตรงนี้จะเป็นตะเข็บ ด้านข้างจุดจุดใต้รักแร้ เห็นไหมคะว่าจุดใต้รักแร้การไม่ได้ขยาย เพราะว่า จังหวะอยู่ในช่วงลูกสับปะรดนะคะ กันก็เลยพับทบมาแบบนี้ ก็จะมาเป็นจุดนี้จุดแรกจุดที่หนึ่งเนาะให้ดูตรงเนี้ยจุดเนี้ย ตรงนี้เป็นจุด ที่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เว้น เว้นจุดที่สองเป็นตัวกั้นลายจุดที่สองเราไม่เพิ่ม นะคะมาจุดนี้จุดนี้เป็นจุดที่สามเราเพิ่มนะคะ จะเพิ่ม ไม่เพิ่ม เพิ่มไม่เพิ่มแล้วก็เพิ่มนะคะ จะสลับกันนะคะ ในแบบไม่ได้เพิ่มหมด ก็จุด mark ตรงด้านด้านนี้จะได้ สามจุดหนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ตรงกันตำแหน่งเดียวกันนะคะ แต่อยู่คนละฝั่งก็สามแล้วเนาะสี่ ห้า หก นะคะ สรุปจุดสับปะรดที่จะเพิ่มนะคะ ทั้งหมด หก จุดนะคะ จะเห็นจุด mark นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะนะคะก็ ให้มาดูว่าในในแบบ pattern ของสับปะรดลูกเล็กเนี่ยให้เพิ่มช่วงไหน การจะบอกเทคนิคเลยว่า เมื่อไหร่ที่เราขึ้น ตาสับปะรดสามตานะคะหนึ่ง สอง สาม เราจะมาเพิ่มลูกสับปะรดในแถวที่เราถักสับปะรดสามตานะคะตรงที่การ mark เนี่ยตรงเนี้ยลูกสับปะรดสามตาการถักเริ่มต้นมาแล้ว ตรงนี้แถวนี้เราจะเพิ่มตรงที่ mark นะคะ ตรงที่ mark ตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้เราจะเพิ่ม เราก็ถักโซ่มาหนึ่งค่ะสับปะรดสามตาหลักตรงนี้เราจะเพิ่มลายนะคะโซ่หนึ่ง ถ้าเป็น pattern ปกติเราจะไม่ใส่โซ่จะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะให้ดู pattern ปกติ หนึ่ง สอง สามอันนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามตรงนี้เราไม่ใส่โซ่แต่เราจะเพิ่มลายเราก็เลยต้องใส่โซ่มานะคะตรงนี้โซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลง นะคะ ตรงนี้เราก็ลงเป็น ตัวกั้นลายคู่ที่สองโซ่สอง ค่ะ ค่ะจะได้จุดที่หนึ่งแบบนี้นะคะก็คือเราเพิ่มโซ่มาเนาะส่วนตรงนี้เราถักลายปกติไปนะคะตรงนี้เราก็จะใส่สับปะรด จากแถวที่แล้ว สี่ตาตรงนี้จะเป็นสามตานะคะ ค่ะถักครบรอบแล้วนะคะก็คือแถวนี้แถวที่การถักอยู่เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือที่ถักเสร็จเนี่ยก็คือการจะนับเป็นแถวที่หนึ่งนะคะเพิ่มลายแถวที่หนึ่งก็คือแถวนี้นะไม่ใช่แถวที่ mark นะจุดที่ mark คือจุดที่เราไม่เพิ่มแถวเนี้ยค่ะเป็นแถวที่หนึ่งที่เราใส่โซ่ นะคะหลังจากที่เราปิดลูกสับปะรดค่ะนับไปหนึ่ง สอง แถวที่สามนะคะการจะนับเป็นแถวเพิ่มลายแถวที่หนึ่งนะคะก็คือตัวที่ mark เราเพิ่มลายตรงนี้เราจะใส่ตัวกั้นลายเราจะใส่โซ่มาหนึ่งค่ะหนึ่งโซ่แต่ถ้าเป็น ลูกสับปะรดตัวลูกสับปะรดจะอยู่ในช่วงจังหวะที่เป็นสามตานะคะในเทคนิคที่บอกว่าให้อยู่ในช่วงจังหวะสามตาให้เราเพิ่ม จังหวะนั้นนะคะส่วนตรงนี้ที่ไม่มีจุด mark ก็คือเป็นลาย pattern ปกตินะคะหนึ่ง สอง สาม หลังจากที่ปิดลูกสับปะรดหนึ่ง สอง สามตรงนี้จะไม่ใส่โซ่จะเห็นความแตกต่างนะคะก็คือถ้าที่ mark การจะใส่โซ่ไปหนึ่ง นะคะเพื่อเตรียมขาสับปะรดนะคะโซ่หนึ่งแต่ที่เรา pattern ปกติเราไม่ต้องใส่โซ่เราจะถัก ตัวกั้นลายหัวชนกันเลยนะคะหลักเขาชนกันเลยนะคะอย่างตรงนี้เรา เอ่อเพิ่มลายตรงนี้ก็จะเป็นโซ่หนึ่งนะคะตรงนี้ไม่เพิ่มจะไม่ใส่โซ่นะคะจะสลับกันแถวที่สองนะอันนี้แถวหนึ่งอันนี้แถวที่สองกำลังถักนะตรงจุดที่เราเพิ่มเพิ่มลายตรงนี้เราลงมาแล้วคู่หนึ่งนะคะตรงนี้จะเป็นสับปะรดสองจะเหลือสองตา
มาดู
คู่หนึ่งโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ลงคู่ที่สองลงตรงกลาง ตรงที่เรา ลงโซ่หนึ่งจากแถวที่แล้วนะคะ โซ่สองแล้วก็ลงหลัก ค่ะ ได้ตัวกั้นมาสองคู่ค่ะ นะคะหนึ่งคู่สองคู่แล้วคู่ที่สามโซ่หนึ่งแล้วก็มาลงตรงนี้ ค่ะจะได้สามคู่นะคะจุดที่เราเพิ่มลาย ถ้าไม่เพิ่มจะได้สองคู่นะคะ ให้ดู ตรงนี้ค่ะ นะคะ อันนี้คือเพิ่มลายของแถวที่สองนะคะจะได้ทั้งหมดสามคู่ ขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สามแล้วก็โซ่หนึ่ง ค่ะ เพิ่มลายแถวที่สองนะคะแถวปัจจุบันที่ถักนี่คือการนับเป็นเพิ่มลายแถวที่สองค่ะก็คือแถวนี้จากแถวที่หนึ่งเราถักสองคู่นะคะสองคู่หนึ่ง สองขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่ง พอมาแถวที่สองเป็นจะเป็นสามคู่นะคะหนึ่ง สอง สามแล้วก็ ขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งค่ะ นะคะจะให้ดูแพทเทิร์นตัวลูกสับปะรดแถวนี้จะได้สองตาแล้วก็ลายปกติที่เราไม่เพิ่มตรงตัวกั้นลายตรงนี้จะได้สองลายนะคะแล้วก็ ตรงกลางโซ่หนึ่งให้เปรียบเทียบระหว่าง ตัวที่เราเพิ่มจะได้สาม หนึ่ง สอง สามตัวที่ไม่เพิ่มจะได้สองลายนะคะก็จะสลับกัน แบบนี้นะคะก็คือในแบบทำหกจุดนะคะหน้าสามจุดหลังสามจุดรวมทั้งรอบจะเป็นเพิ่มลายหกจุดนะคะอันนี้คือแถวที่สองสำหรับเพิ่มลายนะคะมาดูเพิ่มลายแถวที่สามค่ะแถวที่สามเราจะได้ให้ดูภาพเลยก็จะได้แบบนี้นะคะตัวกั้นลายสาม สามลายนะคะหนึ่ง สอง สามเราจะเพิ่มลาย V เข้ามาสองจุดค่ะตรงนี้ V เราทำตรงนี้เป็นโซ่สามตรงนี้พอหนึ่งคอสองหลัก นะคะอันนี้โซ่สามค่ะอันนี้จุดที่เราเพิ่มลายนะคะเขาจะได้แบบนี้ ตัวลูกสับปะรดจะเหลือหนึ่งตาแล้วก็จุดที่เราไม่เพิ่มให้ดูเปรียบเทียบ ไม่เพิ่มลายอันนี้ผังลายปกติเราจะได้ตัวกั้นสองนะคะหนึ่ง สองแล้วก็ตรงกลางจะเป็น ตัว V โซ่สามจุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะเพิ่มลูกสับปะรดนะคะเห็นไหมคะตัวผังลูกจุดเดียวกัน นะคะอันนี้ก็จุดที่เราเพิ่มลายอีกจุดหนึ่งให้เปรียบเทียบดูเนาะ นะคะเห็นความแตกต่างนะคะอันนี้สำหรับแถวที่สามนะคะเพิ่มลายแถวที่สามค่ะเพิ่มลายแถวที่สี่ให้ดูผังปกติอันนี้ผังทั่วไปแถวที่สี่ตรงเนี้ยถ้าแถวตรงนี้เราจะเป็นตัวกั้นลายสอง หนึ่ง สอง สองคู่แล้วก็เป็น ขาสับปะรดสอง สี่ หก หกขาแล้วก็ขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นจุดที่แถวที่สี่เพิ่มลายแถวที่สี่นะคะอันนี้คือแถวหนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สี่จุดตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างซ้ายกับขวาพอเราเพิ่มลูกสับปะรดมานะคะตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางอันนี้จะเป็นลูกสับปะรด หนึ่งลูกสองลูกนะคะตัวกั้นลายตรงนี้จะเป็นตัวกั้นลาย ตัวกั้นลายจะมีสามจุดนะคะหนึ่ง สอง สามค่ะตรงเนี้ยผังเขานะคะเขาแยกออกมาแล้วสำหรับตัวที่ ตัวกั้นลายแถวที่ สี่ค่ะ นะคะเพิ่มลายแถวที่สี่โทษทีนะคะอันนี้ปกตินะคะ อันนี้คือของแถวที่สี่นะคะเพิ่มลายค่ะมาดูเพิ่มลายแถวที่ห้าค่ะเพิ่มลายแถวที่ห้าตรงตัว mark เนาะให้ดูจุดเดียวก็คือแถวที่ห้านะคะตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะที่เราเพิ่มข้างซ้ายขวาจะมีสับปะรดสองลูกค่ะตรงนี้จุดกึ่งกลาง แถวที่ห้าค่ะอันนี้ pattern ตรงนี้นะคะตอนแรกแบบนี้ แถวที่ห้าเราจะใส่ขาสับปะรด แต่ว่า หกหลักแต่ว่าขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งนะคะตรงนี้เป็นโซ่หนึ่งนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งโซ่หนึ่ง ด้านนี้โซ่หนึ่งตัวลายตัวกั้นลายก็จะมีสามลายก็คือตรงนี้ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะคะอันนี้คือสำหรับแถวที่เพิ่มลายแถวที่ห้าค่ะ ถ้าเป็นแพทเทิร์นปกติที่ไม่ได้เพิ่มลายก็จะมีสองตัวกั้นลายสองข้างซ้ายขวาหนึ่ง สองแบบนี้แล้วก็ สับปะรดก็จะมีลูกเดียวนะคะลงขาสับปะรด สอง สี่ หก หกขา ด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะให้ดูเปรียบเทียบระหว่างจุดที่ mark คือเพิ่มลายก็จะมีสองลูกซ้ายขวามีจุดกึ่งกลางส่วนปกติผัง เขาก็จะเป็น สับปะรดลูกเดียวแล้วก็ตัวกั้นลายสองนะคะอันนี้สำหรับเพิ่มลาย แถวที่ห้านะคะเพิ่มลายแถวที่หกค่ะแถวที่หกนะคะจุดตัว mark ให้ดูตัวนี้ก็จะเป็นกึ่งกลางนะลูกสับปะรดลูกสับปะรดเราจะใส่ตาสับปะรดเป็นสี่ตานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะด้านข้างลูกสับปะรดเราใส่โซ่สามค่ะ โซ่สามนะคะข้างนี้ก็เหมือนกันโซ่สามก็จุดกึ่งกลางตรงนี้กันก็ใส่โซ่สามนะคะหรือว่าใครจะปรับเป็นใส่โซ่สองก็ได้นะคะแต่ว่าการตามผังเลยโซ่สามก็คือตามผังถ้าเราใส่ขาสับปะรดนะคะตรงเนี้ยตรงเนี้ยขาสับปะรดด้านข้าง จะเป็นโซ่หนึ่งแต่ถ้าเราใส่ตาสับปะรดด้านด้านข้างตรงนี้จะเป็นโซ่สามนะคะการใส่ ตรงนี้เป็นโซ่สามเลยนะคะอันนี้คือจุด จุดขยายนะคะ เพิ่มลายแถวที่หกค่ะ ให้ดูลายปกติผังปกติ อันนี้ผังที่เราไม่ได้เพิ่มที่ไม่ได้ mark นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกั้นลายสองข้างซ้ายขวา ก็สับปะรดสี่ตานะคะ ตัวกั้นลายตรงนี้ ก็จะเป็นสองทาง ตัวที่ปิดลูกสับปะรดตรงนี้ก็จะเป็นสอง สองคู่นะคะ อันนี้สำหรับเพิ่มลาย แถวที่หกค่ะนะคะ ตรงนี้จุดกึ่งกลางเนาะ จุดกึ่งกลางการเพิ่มลายตรงนี้จากแถวที่แล้วเราลงหนึ่งคู่ ตรงนี้ลงหกหลักสอง สี่ หก ก็เท่ากับคู่ครึ่ง ตรงนี้เป็นโซ่สองนะคะ ตรงนี้โซ่สอง จุดเนี้ยก็คือสอง สี่ หก ขั้นกลางด้วยโซ่สองค่ะ สำหรับเพิ่มลายแถวที่เจ็ด ในส่วนของลูกสับปะรดก็จะได้สามตานะคะ หนึ่ง สอง สาม สองข้างเลย หนึ่ง สอง สาม อันนี้ลายโดยรวมนะคะ ตรงนี้จุด เนี่ย แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ลูกสับปะรดนะคะ แล้วเราจะทราบได้ไงว่าเราควรจะขึ้น แยกจุดแบบนี้หกหลักแบบนี้ตอนไหนนะคะ ทุกครั้งที่เรา ขึ้นตาสับปะรดอยู่ในช่วงจังหวะสามตา หนึ่ง สอง สาม เราจะเพิ่มจุดตรงนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เขาจะคู่กัน ถ้าสามตา เราจะเพิ่มหลักตรงนี้มาเป็น แบบนี้เลยหกหลักนะคะ จำหลักง่ายๆเนาะ ก็คืออันนี้คือเพิ่มลายแถวที่เจ็ดค่ะ ในส่วนของลายที่เราไม่ได้เพิ่ม อันนี้ให้เปรียบเทียบ ตัวลูกสับปะรดก็ปกติเหมือนกันนะคะ ลายเขาลงตัวแล้วก็คือสามตาด้านข้าง ก็จะเป็นโซ่สาม นะคะ ตัวกั้นลายก็จะเป็นสอง สองคู่ หนึ่ง สอง ไม่ต้องโซ่นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องใส่โซ่ แต่ถ้าเป็นเพิ่มเพิ่มลายตรงนี้หกหลัก อันนี้จะเป็นโซ่สองนะคะ สำหรับเพิ่มลายแถวที่เจ็ดก็จำหลักง่ายๆว่าเราเพิ่มตอนเมื่อไหร่ที่เราลงตาสับปะรดสาม ตรงนี้เราจะใส่ จะใส่มาหกหลักเพื่อที่จะเกลี่ยลายนะคะ เหมือนกับเราเกลี่ยลายให้เข้าลงตัวกับแพทเทิร์นนะคะนะคะ อันนี้คือ เพิ่มลายแถวที่เจ็ดค่ะ มาดูเพิ่มลายแถวที่แปดค่ะ แถวที่แปดนะคะ จุดตรงกลางนะคะ ตรงนี้ตัวกั้นลายตรงกลาง ข้างสับปะรดซ้ายขวาเนี่ย จากแถวที่แล้ว แถวที่แล้วเราลงหก สอง สี่ หก หรือว่าคู่ครึ่ง พอแถวที่แปดเราจะลงเป็นสองคู่นะคะ หนึ่งคู่ สองคู่ ขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ตรงนี้โซ่หนึ่งค่ะ ในส่วนของลูกสับปะรดเราก็จะได้สองตาค่ะ ตัวโซ่ด้านข้างก็จะเป็นโซ่สามค่ะ ทั้งสองข้างเลยสองตานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกั้นลาย แบบนี้นะคะ สำหรับเพิ่มลายแถวที่แปดค่ะ ก็ให้ดูแพทเทิร์นปกติตอนนี้แถวที่แปด แพทเทิร์นผังแพทเทิร์น ตรงที่เราเพิ่มลายเขาจะ ลงตัวจะเหมือนกับแพทเทิร์นปกตินะคะ อันนี้จุดที่เราไม่ได้เพิ่มลาย จะเห็นว่าตรงนี้สองคู่ หนึ่งคู่ สองคู่ นะคะ ตรงนี้โซ่หนึ่งจะเหมือนกันเลยนะคะ เขาจะลงตัวเพียงแต่ตรงที่เราเพิ่มลายจะยื่นมากกว่า จะสูงกว่ายื่นมากกว่าปกตินะคะ ตรงนี้เพราะว่าเราขยาย ลูกสับปะรดออกมานะคะ ตรงนี้ อันนี้ลายปกติเนาะ ตรงนี้ตรงลูกสับปะรดก็สองตา ตอนนี้แพทเทิร์นก็จะอยู่ในภาวะปกติแล้วนะคะ เราสามารถถักได้ปกติเลยตามผังเลยนะคะนะคะ อันนี้คือจุดเพิ่มลาย แถวที่แปดค่ะ ลายแถวที่เก้า แถวที่เก้านะคะ ก็จะเป็นตรงตัวกั้นลายเนี่ย อันนี้จุดกึ่งกลางนะคะ ด้านข้างสับปะรดเนาะ ตัวกั้นลายก็จะได้สองคู่นะคะ ตัวตรงนี้หนึ่งคู่ สองคู่ ตรงกลางเราเพิ่มลาย V มา ก็คือพอหนึ่งคอ สองหลักขั้นกลางตรงนี้ ตรงนี้โซ่สาม ตรงนี้เราไม่ต้องใส่โซ่นะคะ โซ่สาม ตรงนี้ เพื่อเตรียมขาสับปะรดก็คือเตรียมตรงนี้ นะคะ ก็คือส่วนตัวลูกสับปะรดก็จะเป็นหนึ่งตา หนึ่งตาสองข้างค่ะ แล้วก็โซ่ก็จะเป็นโซ่สามปกตินะคะ สำหรับเพิ่มลายแถวที่เก้าเนี่ย ลายเขาจะลงตัวกับแพทเทิร์นทั่วไปแล้ว จะต่างกันแค่แค่ตรงนี้จะยื่นสูงมากว่า อันนี้ไม่เพิ่มลายให้เห็นความแตกต่าง อันนี้เพิ่ม นะคะ ไม่เพิ่ม ก็แพทเทิร์นเขาตัวกั้นลายก็เหมือนกันเลยค่ะ ตัวกั้นลายแล้วก็ตัว V เพื่อเตรียมขาสับปะรด ลูกสับปะรดเหลือหนึ่งตา เนี่ยค่ะ นะคะ แพทเทิร์นอยู่ใน ภาวะปกติแล้วก็คือเหมือนกันแล้วต่างกันแค่ แค่ สูงหน่อยหนึ่งนะคะ ที่ตรงที่เราเพิ่มจะเยื้องขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ถักตามผังได้ปกติเลยนะคะ แถวเก้าแถวสิบ แถวต่อไปถักก็คือกลับมาทำซ้ำตรงนี้เราก็ลงขาสับปะรดสองแถวหนึ่ง สอง แล้วก็ลงตา สี่ตาสี่ สาม สอง หนึ่งนะคะ ตามผังทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มบานกว่านี้ เราก็ต้องมาเพิ่มลูกสับปะรดในช่วงต่อไปคือลูกนี้ค่ะ จังหวะเนี้ยให้ได้ให้อยู่ในช่วงจังหวะสามตานะคะ ก็กลับมาทำซ้ำวิธีเพิ่มก็จากแถวหนึ่งถึงแถวแปด แถวเก้านะคะ แปะหนึ่งถึงเก้าโทษทีนะคะ เพิ่มทำกลับมาทำซ้ำเลย ถ้าใครอยากจะเพิ่ม ในช่วงต่อไปในชั้นต่อไปนะคะ ค่ะ อันนี้ภาพรวมที่เราถักถึงเพิ่มลายแถวที่เก้านะคะ เขาก็จะบานๆนะคะ ตรงนี้ด้านข้าง ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราขยายค่ะ เขาจะ เยื้องออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะย้วยๆบานๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวถักไปลายเขาก็จะลงตัว ของเขาเองนะคะ ค่ะ เพิ่มลายแถวที่สิบค่ะนะคะ ตรงจุดมาร์คคือจุดที่เพิ่มลายนะคะ ก็คือตรงกลาง เนี่ยค่ะ สับปะรดเขาจะแยกมา สอง สองข้างซ้ายขวา นะคะ แถวที่สิบเพิ่มลายจากแถวที่แล้วตรงนี้เป็น เราถักตัว V แล้วก็โซ่สาม พอมาแถวที่สิบ เราจะใส่ขาสับปะรดนะคะในแบบหกขาก็คือสอง สี่ หกค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัวกั้นลายสองคู่ หนึ่ง สอง นะคะ ตรงนี้โซ่หนึ่งสำหรับแถวที่สิบค่ะ คือผังแพทเทิร์นก็อยู่ภาวะปกติ นะคะ เพียงแต่ว่าลูกสับปะรดเพิ่มมานะคะ ในส่วนของลูกสับปะรดแถวที่สิบ ตาสับปะรด จบแล้วเราใส่ ควักธรรมดาแล้วด้านข้างก็เป็นโซ่สาม นะคะ ตัวตรงนี้ตัวกั้นลายปกติที่ไม่ได้เพิ่ม เห็นไหมคะ ระดับความสูง ตัวนี้คือที่เพิ่มกับไม่เพิ่ม เขาจะสูงกว่านะคะ แต่ว่าแพทเทิร์นจะแบบเดียวกันเลยก็คือ ลงลูกสับปะรดหกขาลูกลูกนี้ แล้วก็ตัวกั้นลายซ้ายขวานะคะ ต่างกันแค่ความสูงนะคะ เพราะว่าตรงที่เพิ่มจะสูงกว่า แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปกติค่ะ อันนี้จุดอีกจุดที่เราเพิ่ม เนี่ยค่ะ ความสูงเขาจะเหลื่อมกัน นะคะสำหรับแถวที่ สิบเพิ่มค่ะ แถวที่สิบเอ็ดเนาะเนี่ยอันนี้ตั้งแต่แถวแรกค่ะ นี่คือแถวแรกนะคะ แถวตรงมือเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ การนับแถวแบบนี้สำหรับเพิ่มลาย แถวที่สิบเอ็ดค่ะ คือตรงนี้แยกออกมา พอจุดที่แยกเขาก็จะมีลูกสับปะรดเพิ่มมาตรงกลางนะคะ เพราะว่าเราขยายตรงนี้ นะ ก็จะเป็นแพทเทิร์นเราใส่ขาสับปะรด โดยที่ขาสับปะรดหกขาขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งนะ ด้านข้างซ้ายขวา ก็จะเป็นตัวกั้นลายเนาะ ตรงลูกสับปะรดเราก็จะปิดลูกสับปะรดเลยโดยตัวกั้นลายชน ริมกันเนาะ อันนี้แพทเทิร์นตรงที่เราแยกลายมาเนาะ จะเห็นตรงจุด mark ให้มาดูจุดที่เราไม่ได้แยกค่ะ ก็จะเป็นแพทเทิร์นเหมือนกันเลย ก็คือลูกสับปะรด นะคะ ใส่ขาตรงลูกสับปะรดตรงนี้ ตรงตัวกั้นลายเราก็ ตัวกั้นลายชนกันไม่ต้องใส่โซ่ค่ะนะคะ จะเห็นระดับความสูงจะเริ่มกลมกลืนกันเนาะ จากแถวที่แล้วจะสูงกว่า ตรงนี้นะคะ ความสูงเขาจะเหลื่อมกันเล็กน้อย นะคะ ตรงนี้ นะคะ ตรงที่เราเพิ่มระดับความสูง นะคะ ตรงนี้จะต่ำกว่า ตรงนี้จะสูง กว่านิดนึง จะเริ่มจะเริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะคะ พอถักแถวต่อไปก็จะเริ่มกลมกลืนกันมากขึ้นเนาะ อันนี้สำหรับแถวที่สิบเอ็ดค่ะ แถวที่สิบสองเพิ่มลายค่ะ แถวที่สิบสองตรงที่เราเพิ่มจะเป็นช่วงจังหวะที่เราต้องใส่ ตาสับปะรดได้สี่ตานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ โซ่จะเป็นโซ่สาม ตัวกั้นลายก็จะเป็น สองข้างซ้ายขวานะคะ ตาสับปะรดอยู่ในช่วงจังหวะสี่ตานะ ตรงที่เราแยกนะคะ อันนี้จุดนี้ ก็แพทเทิร์นก็จะเหมือนกันจุดที่เราไม่ได้เพิ่มลูกนะคะ ไม่ได้เพิ่มลูกสับปะรดนะคะ จะเห็นระดับ ความสูงจะเริ่มจะเริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะคะ ตรงนี้ตรงที่เพิ่มตรงนี้ไม่เพิ่ม ก็จะความสูงเริ่มใกล้เคียงกันละนะคะ อันนี้แถวที่สิบสองนะ เพิ่มลายแถวที่สิบสองค่ะนะคะ คือเราใส่ ตาสับปะรดสี่ตาตัวกั้นลายก็จะเป็นสองคู่นะคะ เหมือนกับแถวที่แล้ว ก็คือชนกันไม่ต้องใส่โซ่นะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับแถวเพิ่มลายแถวที่สิบสองค่ะ ค่ะ เพิ่มลายแถวที่สิบสามนะคะ แถวที่สิบสามจะอยู่ในภาวะปกติแล้ว เราสามารถถักได้ปกติเลย แถวที่สิบสามตัวตาสับปะรดจะได้สามตาค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตัวกั้นลาย สองข้างจะเป็นสองคู่นะคะ หนึ่งคู่ สองคู่ ติดกันเลยค่ะ ตรงริมหลักเขาชนกัน ไม่ต้องใส่โซ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้เป็นแพทเทิร์นปกติสำหรับแถวที่สิบสามนะคะ เราก็สามารถถักได้ปกติเลยนะคะ จนได้ความบานของกระโปรงตามที่ต้องการค่ะ คือในแบบนะคะ ก็คือตอน ยังไม่ขยายอะค่ะ ตัวเสื้อหน้าห้าลูกหลังห้าลูกนะคะ สับปะรดได้เป็นสิบ แต่พอเพิ่มมานะคะ ตัวในแบบเพิ่มหกจุดเนาะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ด้านหลัง อีกสาม เป็นหกนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เพิ่มลูกสับปะรด สับปะรดทั้งรอบเนี่ย จะได้สิบหกลูกนะคะ เดี๋ยวเราลองมานับดูนะว่าได้สิบหกลูกจริงไหมเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ลูกแรกค่ะ นะคะ อันนี้ อันนี้ ลูกที่หนึ่ง อ่ะ มานับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยว หนึ่งนะคะ ตัวมาร์คลูกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หกแล้วนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก ก็จะมาเจอกับเนี้ยพอดีก็คือ สิบหก ลูกถูกต้องนะคะ ของในแบบก็ พอแค่ สิบหก ลูกนะคะ หลังจาก สิบหก ลูกเนี่ยจะถักให้ได้ความยาวกระโปรงตามที่ต้องการโดยที่ไม่ต้องเพิ่มแล้ว ถักตามผังปกติ เจอกันอีกทีตอนที่ถักความยาวได้ กระโปรงความยาวกระโปรงได้ตามต้องการ สิบหก ลูกนะคะ แบบไม่เพิ่มค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ